มาเที่ยวหาดสอ สัตหีบ
เป็นยังไง อ่ะไปยืนถ่าย
คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับ
มองไม่เห็นหรอก
ทนดูหน่อยนะ
ถ่ายซูมๆ
<laughs>
เหรอ อาจารย์ น้ำใสมาก อันนี้อยู่ที่หาดสอนะคะสัตหีบ ใสมากนะ เด็กๆมีเรือให้พาย มีเกาะอยู่นู่น โอ้ เปียกเลย เออ นะ มีนี่ไง ไปบอกยายไปบอกยายขึ้นไปบอกยาย พายเรืออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาถ่ายรูปเอามาก เค้ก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  ไปจ้า ไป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  ไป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  ยาวเลย โอ้โหเต็มหน้า โอ้ยโอ้โห โอ้โห ลมแรงมาก รู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ อัดคลิปรู้เรื่องหรือเปล่าลมมันแรง เขาถึงไม่ดูไลฟ์สดใส่ร่มพึกเลยมั้ง โอ้ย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 
เปิดพัดลมอ่ะ
วันนี้ทุกคนมาทำอะไร พายเรือค่ะ พายเรือพายเรือ
ไม่เอาไม่เอาดูคน อื่นดิไหนอ่ะ ข้างๆก็ไม่เห็นมี มีคน
นั่งอย่างเดียว
ข้างยาก
เฮ้ย โอ้ดูคนคัดท้ายคันท้ายนรสิงห์วะเนี่ย
ข้างมันยากท้ายข้างโอกาสคว่ำสูง
โอ้ย
ตามหลังเรือให้เรือไปอยู่
เออ
การเห็น
โอ้ยไม้พาย โอ้ โอ้ เน้นหัวโอ้ย
ท้าย
จะหมด ไป เมื่อลูกหลับก็มาพายเรือ นะทุกคนคือคันท้ายคันพัด เออเออ
ปล่อยไหลแล้วนะ
เรือค่ะ ยักษ์ไข่เรือ
ช่วยกดติดตามช่องชัย777ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จบคลิป